โรงเรียนวัดละหารไร่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอ โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว โรงเรียนวัดละหารไร่ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 บ้านละหารไร่ ตำบลหนองละลอก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยอง เขต 1 โรงเรียนวัดละหารไร่เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนางสาวสาวินีกตะศิลาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 13 คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 104 คน ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนวัดละหารไร่จัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน โดยเน้นความสะอาดสวยงามร่มรื่นน่าอยู่และน่าเรียน มีมาตรการด้านความปลอดภัยในโรงเรียน มีการจัดแหล่งเรียนรู้ และบรรยากาศที่ส่งเสริมต่อการจัดกิจกรรมปลูกฝังด้านคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน โรงเรียนวัดละหารไร่ได้จัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี จัดทำโครงการและกิจกรรมพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม รวมทั้งนำผลการประเมินและสรุปรายงานโครงการและกิจกรรมมาวิเคราะห์เพื่อนำไปสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมการเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมไปวัดทุกวันพระ กิจกรรมสวดมนต์ทุกวันศุกร์ เป็นต้น โรงเรียนดำเนินการประชุมคณะครูนักเรียนทุกคน ในการค้นหาสาเหตุ ปัญหา และกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ พฤติกรรมเชิงบวก และกิจกรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ให้ผู้บริหาร ครู และนักเรียนทุกคนปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ซึ่งคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนวัดละหารไร่ ประกอบด้วย ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความพอเพียง โรงเรียนมีการบูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนและรายวิชาโครงงาน มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร กิจกรรมด้านคุณธรรมของโรงเรียนผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ เช่น Facebook ของโรงเรียน ไลน์กลุ่มนักเรียนและผู้ปกครองอยู่เสมอ ครูทุกคนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในด้านข้อมูลสารสนเทศที่สำคัญ และสร้างเครือข่ายในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับหน่วยงานภายในและภายนอกโรงเรียน โรงเรียนมีการประเมินคุณธรรม และมีการดำเนินงานด้วยความโปร่งใส ได้รับการยอมรับจากชุมชนและหน่วยงานต่างๆ ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นางสาวสาวินี กตะศิลา ผู้อำนวยการโรงเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกรอบแนวคิดโรงเรียนและขับเคลื่อนการดำเนินงานภายในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ภายใต้นวัตกรรมการบริหารจัดการโมเดลทีมเวิร์ก มีการกำหนดนโยบาย แผนปฏิบัติงาน โครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการปฏิบัติงานอยู่เสมอ บริหารงานอยู่บนพื้นฐานของความโปร่งใสตรวจสอบได้ และมีการเผยแพร่ข้อมูลต่างๆของโรงเรียนสู่สาธารณชน ผู้บริหารมีคุณธรรม จริยธรรม ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน ครองงาน แก่คณะครู บุคลากร และนักเรียนทุกคน ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม อัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ที่สนับสนุน ส่งเสริมในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมอย่างเหมาะสม ครูและบุคลากรในโรงเรียนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน มีการวัดผลและประเมินผลเพื่อนำมาปรับปรุง พัฒนาการเรียนการสอน สร้างเครือข่ายร่วมกันกับหน่วยงานภายนอก ในการดำเนินงานด้านคุณธรรมจริยธรรม ครูประพฤติตนอยู่บนพื้นฐานคุณธรรมจริยธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นที่ยอมรับ และได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆ เช่น รางวัลครูดีศรีบ้านค่ายครูผู้มีจิตอาสาเป็นต้น ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนทุกคนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนมีการจัดทำโครงงานคุณธรรม รวมถึงมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันภายในโรงเรียน และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม นักเรียนได้รับการปลูกฝังและอบรมด้านคุณธรรม จริยธรรมผ่านกิจกรรมของโรงเรียน เช่น ค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมไปวัดทุกวันพระ กิจกรรมสวดมนต์ทุกวันศุกร์ เป็นต้น นักเรียนปฏิบัติตนอยู่บนพื้นฐานของคุณธรรมอัตลักษณ์ที่โรงเรียนกำหนด และคุณธรรมที่สมาชิกในสังคมพึงมี เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น ส่งผลให้จำนวนของนักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ลดลง อย่างต่อเนื่องจากการดำเนินการจัดทำโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียนและกิจกรรมด้านการพัฒนาคุณธรรมของโรงเรียน โรงเรียนดำเนินการตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมระดับ 2 ดาว และมีผลการดำเนินงานตามมาตรฐานของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ทำให้ผู้บริหาร คณะครูบุคลากร และนักเรียนโรงเรียนของวัดละหารไร่ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประพฤติปฏิบัติตนอยู่บนพื้นฐานคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนวัดละหารไร่ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาชาติ เน้นคุณธรรมนำวิชาประสานชุมชนอยู่บนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
โรงเรียนละหารไร่ขอขอบคุณค่ะ